ครับ ผมตกเป็นเหยื่อ V ทู เค นะฮะที่ได้ยินคลื่นเสียงอยู่ในหัวนะฮะ มาเป็นระยะเวลาตั้งแต่ ก่อนในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระองค์ท่านสวรรคตนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่า เออได้ยินประมาณเดือนไหนนะมันไม่ใช่แค่การได้ยิน มันเป็นการควบคุมตัวภายในคล้ายระเบียบตัวเกี่ยวกับการบริหารจัดการของชาตินะต่างๆได้ยินเสียงตามตัวชิปตามตัวการอ่านปากการอ่านความคิดประชาชน ในกรุงเทพมหานคร การอ่านความคิดการอ่านเเวลาพูดเป็นคลื่น เวลาพูดคล้ายเป็นคลื่นเฉพาะนะ คล้ายเจาะจงคนดูแลตึกพงทาวเวอร์อินทามระยี่สิบเก้าที่มีการคุยกันกับคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์นะคล้ายเป็นการอ่านปากครับ ขณะที่ผมนั้นอยู่ในห้องตึกพงทาวเวอร์เป็นผู้เช่าเป็นผู้อาศัยนะอยู่ห้องสองศูนย์เจ็ดที่มีการฝังโปรแกรมและส่องถ่ายได้ยินการพูดคุยเป็นเสียงคนดูแลตึกพงทาวเวอร์คล้ายการอ่านปากครับคล้ายเวลาเขาพูดกันที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะได้ยินเฉพาะ คล้ายกับมีใครนั้นสร้างระบบหรือสร้างตัวตัดระบบให้เรานั้นได้ยินเฉพาะ รอบตัวมีแต่คลื่นการพูดเป็นคลื่นการทับโปรแกรมต่างๆนะการใช้ระบบโปรแกรมการดักฟังของทางทหารต่างๆนะคือมันเยอะมากนะคล้ายมีทหารมาดักฟังผมเนี่ยว่าผมคุยอะไรนะฮะก็จะมีเสียงเอ่อควบคุมหรือจะมีตัวควบคุมเนี่ยให้ผมนั้นหันไปดูทหารนะหลังจากนั้นคล้ายกับเป็นการบล็อกพิกัด หลังจากนั้นภาพสองถ่ายมันจะอยู่บนหัวนะมันจะอยู่บนหัวของทหารนะ มันมันเยอะมันไม่ใช่แค่การได้ยินเสียงนะมันเป็นการอ่านปากเหมือนรอบตัวเรามีแต่คลื่นแต่เราไม่รู้ว่ามันมีคลื่นอะไรบ้างการอ่านปากหรือการสื่อสารเฉพาะการสื่อสารที่เป็นคลื่นนะเหมือนการเจาะจงว่าเรานั้นเจาะจงที่จะฟังใครคล้ายกับว่าเป็นคลื่นแยกใช้เฉพาะหรือการตัดฟังว่าเราจะสื่อสารกับใครหรือเราจะอ่านปากใครนะจนมีการไหวตัวทันพอมีการไหวตัวทันเนี่ยก็มีการคิด ในความรู้สึกเหมือนการสื่อสารกันผ่านความคิด เฉพาะเจาะจงเฉพาะการสื่อสารผ่านความคิดเฉพาะนะเป็นการอ่านความคิดประชาชนเป็นการอ่านคือมันมีหลากหลายระบบครับ มันไม่ใช่แค่การได้ยินเสียงตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปีเพราะผมได้ยินเสียงเนี่ยมันไม่ใช่แค่การได้ยินมันเป็นควบคุมตัวมันเป็นตัวคล้ายระเบียบตัวของประเทศชาติการสร้างตัวในอาชีพต่างๆนะ ก็ของคนในกรุงเทพนะคือสามารถอ่านปากได้ทั้งกรุงเทพมหานครเลยนะทุกเขตทุกพื้นที่นะการอ่านปากเหมือนว่าเขาซุบซิบนินทาเราหรือเขาพูดว่าอะไรเราเนี่ยคือเราจะฟังเฉพาะคล้ายเราเอ่อคำว่าฟังเฉพาะนะจนมีการพูดว่าจะเลือกฆ่าใครดีระหว่างอรรถพรที่บุรีรัมย์กับตัวผมนะว่าจะเปิดข้อมูลให้นายนิยมดำแดงเสร็จก็จะฆ่าผมทิ้ง